สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันมาแชร์นะครับวันนี้ครับผมจะมาแชร์วิธีการชำระค่าไฟฟ้าผ่านแอป True Money Wallet นะครับทุกคนวิธีการจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนเข้าแอป True Money Wallet ก่อนนะครับล็อกอินเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับให้ทุกคนมาดูตรงนี้นี่เห็นไหมครับเติมเงินและจ่ายบิลใช่ไหมครับทุกคนลองดูคำว่าค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนดูว่าบิลค่าไฟของเพื่อนๆน่ะเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับถ้าเราใช้ของอันไหนอยู่นะครับผมก็กดอันนั้นนะครับวันนี้บิลที่ผมใช้นะครับเป็นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมเราก็กดได้เลยนะครับ นี่ทีนี้ตรงนี้เราต้องเอาหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า12หลักนะครับมาใส่นะครับผมหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยครับทุกคนเขาจะเขียนติดคำว่าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีเลขกำกับอยู่ข้างล่างนะครับเล็กๆนะครับนี่เรานะครับก็เอาหมายเลขเล็กๆตรงนี้ครับมากรอกได้เลยนะครับ12หลักเนาะเพื่อไม่ให้เราต้องกรอกบ่อยๆนะครับทุกคนผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเมมไว้ในโน้ตในโทรศัพท์ของทุกคนได้เลยนะครับว่านี้เป็นหมายเลขไฟฟ้าที่บ้านที่ไหนที่ไหนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับรับผิดชอบค่าไฟให้บ้านหลังไหนนะครับบ้านเล็กบ้านน้อยไม่ใช่แล้ว นะครับก็สามารถเอาหมายเลขไฟฟ้าตรงนี้มาเมมไว้ในโน้ตของเราแล้วเราก็เอาหมายเลขตรงนี้ไปชำระค่าไฟฟ้าให้ได้นะครับทุกคนอย่างผมเองนะครับก็เมมไว้แบบนี้นะครับผมก็ก๊อปไปได้เลยนะครับทุกคนนี่ จิ้มไปก่อนเนาะแล้วก็คัดลอกไปนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่แอปนะครับแล้วเราก็เอาหมายเลขมาวางนะครับทุกคน นี่แบบนี้นะครับผม ทุกคนดูเล็กๆข้างล่างนะครับเขาบอกว่าฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับทุกคนนี่อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นข้อดีแบบนี้นะครับผมเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้กดคำว่าถัดไปนะครับกดไปเลย นี่ อันนี้ผมบอกนิดนึงนะครับบิลไฟฟ้าอันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะมันไม่ใช่เลขเดียวกับอันนี้นะครับทุกคนคนละเลขกันเนาะพอมาถึงหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าสรุปนะครับว่าเราต้องเสียค่าไฟฟ้าอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมนี่แล้วเขาก็จะมีติ่งออกมานิดนึงนะครับทุกคนเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเขาบอกว่าเป็นค่าไฟประจำเดือนอะไรนะครับวันครบรอบการชำระนะครับวันที่เท่าไหร่นะครับหน่วยที่ใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็จำนวนเงินค่าไฟฟ้าที่เราต้องชำระในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูช่องทางการชำระเงินนะครับทุกคนก็มีอยู่3แบบด้วยกันนะครับก็คือมี True Money Wallet นะครับอันนี้เหมือนเดิมครับเราต้องเติมเงินเข้าไปก่อนเนาะอันนี้บัตรเครดิตบัตรเดบิตอันนี้ที่เราผูกไว้แล้วนะครับบัญชีธนาคารเราก็ผูกไว้แล้วนะครับผมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะใส่ลิงก์ข้างล่างไว้ให้ด้วยนะครับก็สามารถไปดูวิธีการผูกบัตรเครดิตเดบิตแล้วก็ผูกบัญชีธนาคารได้นะครับวิธีเติมตังก็อยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับทุกคนอ่ะ ทีนี้นะครับ3อันนี้แตกต่างกันยังไงนะครับผมก็อันนี้ต้องเติมตังค์นะครับอันนี้ไม่ต้องเติมตัดจากบัตรเครดิตอันนี้หักจากบัญชีเรานะครับผมทีนี้สิ่งที่ผมแนะนำให้มาตัดจาก True Money Wallet นะครับนอกจากจะฟรีค่าธรรมเนียมแล้วนะครับทุกคนเราสามารถตัดจากบัตรเครดิตได้นะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็ผลพลอยได้ของเราก็ยังสามารถสะสมแต้มบัตรเครดิตได้อีกด้วยนะครับทุกคนเนาะอันนี้สำหรับใครที่มีบัตรเครดิตผมก็แนะนำให้ชำระช่องทางบัตรเครดิตนะครับผมถ้าใครไม่มีบัตรเครดิตนะครับทุกคนก็สามารถเติมเงินเข้า True Money Wallet เป็นช่องทางแรกนะครับหรือตัดจากบัญชีธนาคารที่เราเคยผูกไว้นั่นเองนะครับ โอเคพอเราเลือกช่องทางการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเราก็มากดยืนยันการชำระเงินตรงนี้นะครับผมตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับว่าเป็นบิลอะไรของเราหรือเปล่านะครับผมเพราะเมื่อเรายืนยันการชำระเงินปุ๊บแล้วนะครับเขาจะตัดจากบัตรเครดิตตัดจาก True Money Wallet หรือตัดจากบัญชีธนาคารตามช่องทางที่เราเลือกไว้เลยนะครับทุกคนเขาจะไม่ถาม OTP อะไรแล้วนะครับผมอันนี้ย้ำเลยนะครับผมทีนี้นะครับเราก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ นี่ ตอนนี้นะครับเขาก็ตัดจากบัตรเครดิตของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อชำระเสร็จแล้วนะครับทุกคนเขาก็จะสรุปใบเสร็จให้เรานะครับว่าเราชำระไฟฟ้าของหมายเลขอะไรนะครับวันที่ชำระเวลาเท่าไหร่อันนี้เราสามารถบันทึกไว้เป็นรายการโปรดได้นะครับทุกคนเมื่อครั้งหน้าเราก็ไม่ต้องไปก๊อปเอามาแล้วนะครับเราก็ไปเปิดในเมนูของรายการโปรดได้เลยนะครับผมและเราสามารถบันทึกใบเสร็จนะครับทุกคนเอาไว้ได้นะครับหรือจะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับทุกคนนี่แชร์ไปไลน์ให้กับคนที่บ้านทราบนะครับว่าเราชำระค่าไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับก็ปิดไปนะครับผมทีนี้นะครับถ้าครั้งต่อไปเราบันทึกไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นรายการโปรดนะครับผมเราก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนรายการโปรดนะครับกดเข้าไป เขาก็จะบันทึกเห็นไหมครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าไร่นะครับผมนี่เลยพอครั้งถัดไปนะครับเราก็กดตรงนี้จิ้มได้เลยนะครับผมตอนนี้เราได้ชำระค่าไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ไม่มียอดค้างชำระแล้วเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้เองครับทุกคนวิธีการชำระค่าไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับชำระผ่าน True Money Wallet ได้ครับทุกคนที่สำคัญฟรีค่าธรรมเนียมนะครับผมถ้าใครใช้แอป True Money Wallet อยู่แล้วนะครับก็สามารถชำระผ่านช่องทางนี้ได้เลยครับทุกคนนอกจากนี้ผมเพิ่มให้นิดนึงละกันสำหรับบิลค่าไฟฟ้าตรงนี้นะครับทุกคนสามารถสแกน QR code เพื่อชำระเงินได้นะครับหรือสแกนบาร์โค้ดก็ได้ครับทุกคนทุกคนสามารถชำระผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยแอปธนาคารต่างๆนะครับที่รับชำระนะครับทุกคนสามารถเอาบาร์โค้ดของแอปนะครับที่มีการสแกนนะครับทุกคนก็มาสแกนได้เลยนะครับอย่าง SCB ใช่ไหมครับสแกนจ่ายทุกคนก็กดสแกนจ่ายขึ้นมาแล้วก็นะครับแล้วก็จิ้มนะครับไปตรงที่บาร์โค้ดหรือว่า QR code นะครับทุกคนสามารถสแกนชำระเงินผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะครับแต่แค่ว่าเราจะไม่ได้ชำระผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นเองนะครับถ้าชำระผ่านแอปธนาคารนะครับเขาก็จะตัดผ่านบัญชีธนาคารไปเลยเนาะนี่คือข้อแตกต่างกันระหว่างชำระ ผ่านแอป True Money Wallet กับแอปของธนาคารนะครับทุกคน และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สามารถชำระผ่านช่องทางนี้ได้นะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับทุกคน ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ